เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มันอยู่กับผม HastGamePangpound เช่นเคยครับ ซึ่งหลังจากก็จะน่าจะเรียนออนไลน์จะเสร็จแล้ว โอ้โห รู้สึกว่านานมาก ซึ่งอ้อน่าจะอีกหนึ่งวันจะเป็นวันวาเลนไทน์นะ โอเคมาวันแห่งความรักมา ซึ่งเราจะมา reaction กันเหมือนเดิมนะรู้สึกว่าผมชอบ reaction นะ ส่วน game เดี๋ยวค่อยกลับมาทำนะครับมา โอเคมาวันนี้เราจะมา reaction คือ Security Breach versus Withered นะ ซึ่งเอาจริงๆ Security Breach มันไม่ใช่ชื่อ Withered มันจะเป็นชื่อ ผมไม่เคยเรียกชื่อไอ้อะไรว่า Slasher หรือเปล่าวะ โอเคมาแต่ก็ต้องช่างเถอะมา โอเค ซึ่งก็เปิดมาเนี่ย โอเค มาร็อกแซนดูดิ อืม โอเคซันไงสวัสดี ชืบโอ้โห กระโดดลังกาเลย อู้โอ้โห ตบเลยเหรอ ไหนอะมันตบเลยเหรอ อุ้ยไหนวะพูด Withered เฮ้ยเอาจริงๆ Withered มันต้องตัวเดียวกันนี่ไม่ใช่เหรอ โอเคก็ตั้งก็ช่างเถอะมา ความคิดสร้างสรรค์มา โอ้โห ตบจนหัวหมุนเลย <laughs> หมุนติ้วๆเลย อืม อ่า นั่นเอ๊ะอะไรบนหัววะ เตะเลยจึ๊บอืโอ้โห โอ้โห ไม่โดนใช่เปล่า โอเค หลุดแล้ว มันตายแล้ว ยังไม่ตายดิ แฮะ เมื่อกี้อะไรบนหัววะ เชิบวิ่งหนีแล้ว อันนี้คือโอ้ Burn Trap ไอ้ตัวนี้ชื่อ Burn Trap เนาะ อืม ตาย โอเค รู้สึกว่า นี่คือ Withered เนาะ มา โอเค รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นน่าจะรู้จัก ขอตั้งชื่อว่า Withered Glamrock Chica ตัวนี้ Burn Trap นะ อ่า โอเค Burn Trap มาหูชึบโอ้โห มา มาโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เหมือนพลังเนาะ มา นี่ปลาอะไรไม่รู้ปากหัวตาย <laughs> อืม โอ้ เนี่ยยังไม่ตายเลย มา อุ้ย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 สายไปสายมา อุ้ยตุบโอ้โหย เอ้าหัวหลุดเฉย อ้าว หายไปไหนวะ อืม เอ้ยมันต้องไปติดอะไรบนหัวแน่เลย โอ้ชิบหายแล้ว หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่า Burn Trap มันจะเป็นครอบร่างเหมือนไอ้ Glamrock Freddy นะ แต่เนี่ยร็อกแซนมา ถึงเวลา พวกเป็น Withered มันต้องแตะกัน โอ้อันนี้ Music Man ใช่ไหม แต่เอาจริงๆ Music Man มันต้องคนตัวใหญ่นะ อันนี้น่าจะตัวเท่ากว่าปกติ มา จระเข้มา มอนตี้ พลังร้องเพลงเสียงมันอย่างกับใจแอนเลย <laughs> เสียงมันใจแอนเลย เป็นอย่างนั้นเนี่ย เอาหายไป เอ๊ะหวัดดี อืม ผมชอบแนว reaction นะโอ้ถึงแม้ว่าหัวก็ไม่มี เจ๋งเด็กต่อยป้าบเอ้ย เนี่ยกูมีขวาน โอ้ไปเอาขวานมาจากไหนวะ โอ้โหว่าแต่เอาขวานมาพลางด้วยเหรอวะ อืมไฟลุกไหม้ ชื่อเบิร์นทรัป มาย่างสดเลยปัวอืมโอเคเรียบร้อย โอเคมาคลิปต่อไปกัน โอเคคลิปต่อไปกันมา Security Breach ปะทะกับ Help Wanted ซึ่ง Security Breach กับ Help Wanted มันจะเป็นคนพัฒนาเดียวกันกับ Help Wanted แล้วก็ต่อมาจะเป็น Security Breach มา มาดูสิว่าผลงานเกมของเขาเนี่ยมันจะอันไหนเท่กว่ากัน นี่คือทอยนี่คือแก๊งทอยเวอร์ชัน วี อาร์ เนาะเนี่ยเนี่ยจำได้รูปร่างแบบนี้ มาลองที่ว่าผลงานใครจะเก่งกว่ากัน ไม่แพ้กับคุณนี่ โอ้เก็บลบไว้ดิ เอ้ยดูสิว่าใครเก่งกว่ากันกับ พัฒนาผู้จัดการชิปสตีวูอืมเอาเจ๊ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเยอะอืม เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะ โอ้ยต่อยรัวๆนี่ โอ้ my god โอ้โหย แก๊งถอนยังไม่น่าจะโหดกว่ากันดิมันต้องอย่างนี้จับหัวมา อืมโอเคไปไปไกลๆไปเอ้ยชื่อเฮ้ยหนีเข้าช่องแอร์ก่อนหนีหนี โอ้ชิบหายแล้วมันจับขา โอ้เป็นเก่าแล้วมันต้องถืออะไรนี่โอ้โหไฟลุกหัวเลย มาเกมล็อกไฟดี้ของเรามาแล้วมา เอ๊ะนี่คือผลงานของข้านี่ นี่นี่คือบอนนี่นะมาจาก Help Wanted เนาะ อุ้ย อันไหนโหดกว่ากันกับ Help Wanted กับ Security Breach ล้างล้างล้างมันต้องเป็นฟ็อกซี่โอ้โห มึงฟาดซักขาดสองท่อนเลย เอ้าแล้วก็หัวหาย มา การสุดคือเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงไปเข้าส้วมเลยเหรอเก็บรถไฟดิโอ้ my god สุดยอดเลยว่ะเข้าส้วมได้ โอ้โหฟัดแบร์มา ใช่ อืมอืม ใครเข้าประตูวะอยู่ไหนเอ๊ะระเบิดนี่ ปูมโอยระเบิด เฮ้กูเป็นคนตั้งเองจ้า ไหนเอ้าใครวะเนี่ยโอ้ยเอ็นนาด โอ้ยว่าแต่เอ็นนาดมันถือปืนโอ้พับเพจก็ถือปืนอะไรจะโหดขนาดนั้นมา โอ้กูมีปืนสั้นนี่มันต้องปัง อือหือกันได้เอ้าตายใช่ไหมน่าจะตายแหละมั้ง เอออันนี้ปังโอเค ใครโหดกว่ากันมันต้องเป็นโอ้หน้ากากหลุดเฉยเอ้าตายหาแล้ว อืม อ่าซันไลท์มาแล้วกริมฟ็อกซี่ ปัง เอ้า ชิบหายแล้วกระสุนหมด อืม <laughs> เป็นไปตามคาดไว้ อ่าอ่า อ๋ออันนี้เดรดแบร์ อุ้ย อือหือฟาดอย่างนั้นใช่ไหม ไม่ได้การละต่อยหัวหลุดแม่ม อีกตัวหนึ่งดิม ถึงเวลาระเบิดร้านแกอ้าว เดี๋ยว ให้เกกะลิแกใส่ วี อาร์ ด้วย เยส โอเค สรุปคือน่าจะเป็น สรุปคือชนะคือน่าจะเป็น Security Breach เนาะโอเค น่าจะแกร่งสุดนะ โอเค ตอนท้ายคือที่ไหนได้เกเกอรี่ก็เล่น วี อาร์ โอ้โห สนุกไปไหนเนี่ย โอเค ไว้กันนี้ก็บอกนะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่คณะซึ่งเดี๋ยวพ่าน่าจะทำ reaction เดี๋ยวรู้สึกว่า reaction นี้จะส่งคลิปเนาะ มาเราจะมาทำคลิป game กันมาสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย